วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ แล้วข้างหน้านี้ก็คือองค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเวียนประทักษิณกันค่ะเช้านี้ เรามาตักที่ตลาด รอบๆองค์พระปฐมเจดีย์นี้นะคะ แถวๆนี้ค่ะ อยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปเวียนประทักษิณกันค่ะ นี่เราก็เข้ามาถึงอีกชั้นหนึ่งข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้า เดี๋ยวเราจะเข้าประตูนี้นะคะ เข้าไปเวียนประทักษิณกัน เข้ามาถึงประตูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเวียนประทักษิณ โอ้โห ข้างในร่มรื่นมากเลยค่ะ อืม ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ โอ้ นี่เราก็เข้ามาชั้นในนะคะ กำแพงที่หนึ่ง อันนี้กำแพงที่สอง ใครจะขึ้นไปเวียนประทักษิณชั้นบนก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรา วันนี้เราเวียนประทักษิณชั้นล่างนี้กันไปก่อน เวียนขวามานะคะ กำลังจะถึง ด้านหน้าที่เป็นบันไดขึ้นนะคะ นี่เรามีผู้เชี่ยวชาญ นครปฐมนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขากันนะคะ ว่า เห็นนคร เห็น โอ้ย เห็นเจดีย์นี้มานานแค่ไหนนะ สวัสดีค่ะ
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 เห็นเจดีย์มาตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เกิดเห็นจากที่บ้านเลยนะคะ
เหรอ เหรอ ตอนนี้เกิดมากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ ตอนนี้เกิดมาก็ยี่สิบห้าปี
เรามาถึง ด้านหน้ากันแล้ว
เราถึงองค์ด้านหน้าเจดีย์กันแล้วนะคะ นี่
ข้างหน้ามีพระด้วยค่ะ
เรามานมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์กันจากข้างล่างนี้กันก่อนนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ กราบ กราบ กราบ
แม่ แม่เคยมานะ
นี่ค่ะ อืมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินต่อไปนะคะ เดี๋ยว นี้การท่องเที่ยวก็ให้ดูตื่นตาตื่นใจก็มีถ้ำนี่นะคะเนี่ย <laughs> ไว้ว่างๆเราค่อยแวะเข้าไปชมนะคะ นี่เราก็เดินเข้ามาใกล้อีกหน่อยนะคะ เกือบจะครบแล้วค่ะ
พระหาที่ใต้น่ะ
อ่า
ที่ตะวันออก
อืม มีประตูสี่ทิศนะคะ เราก็ผ่านมาสองประตูแล้ว กำลังจะผ่านไปประตูที่สาม อันนี้เป็นประตูที่สามนะคะ ประตูที่ นี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นประตูที่สี่แล้ว จะมีองค์พระ ปฐมเทศนาอยู่ <laughs> นี่ค่ะออกเจดีย์ ด้านนี้มีเจดีย์ อีกเจดีย์หนึ่งรูปทรงเหมือนเจดีย์ที่นครศรีธรรมราชเลยค่ะที่วัดมหาธาตุนะคะ ประวัติเป็นไงลองไปหาดูกันนะคะ นี่เราก็มาถึงสำนักวิปัสสนากรรมฐานนะคะเขามีมีปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์เลยนะคะ เขาเรียกคณะที่สิบห้า มีกระรอกวิ่งมาน่ารักจังเลยโอ้โห การที่จะมี พระปฐมเจดีย์นี่ต้องมีที่มานะคะว่า ทำไมถึงเราถึงสร้าง สัญลักษณ์ เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ยเราไปถามผู้รู้กันนะคะ ว่า ทำไมถึง เริ่มต้นสร้างกันนะคะนี่คุณรู้เรายิ้มหวานเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราอยู่ที่พระปฐมเจดีย์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คำว่าพระปฐมเนี่ยคำว่าปฐมเนี่ยก็แปลว่าเริ่มแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
เริ่มแรกในที่เนี้ยน่าสันนิษฐานว่าน่าจะมาจาก เอ่อ เอ่อพระโสนะกับพระอุตระนะคะ เป็นพระธรรมทูตสายที่แปดของพระเจ้าอโศกเมื่อปีพศประมาณสามร้อยนะประมาณสามร้อยพศสามร้อยมายังดินแดนของเราแห่งนี้ประเทศไทย
ค่ะ สามร้อยคือหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานเหรอคะ
ใช่พศสามร้อย
พศสามร้อยอ๋อ
ประมาณประมาณนะคะ ประมาณประมาณ
เป็นพระอรหันต์ไหมคะ
ไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่นะคะ พระอรหันต์
อ๋อ
พระโสนะกับพระอุตระนะคะ
ค่ะ
มายังดินแดนสุวรรณภูมิแห่งนี้แหละค่ะก็
อืม
ดีเนี่ยเรื่องถึงพระโสนะแล้วนะคะ แล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ใครมาก็จะได้บุญใหญ่นะคะ ได้บุญใหญ่ว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองในวันนี้ ก็มาจาก การเผยแผ่ของพระโสนะและพระอุตระค่ะ
ขอบคุณค่ะ ห้องพักที่นครปฐมนะคะ เรียกว่าโรงแรมราชพฤกษ์ โอเคก็มาพักเพื่อที่จะไป ชม พระปฐมเจดีย์ แต่ว่าดูจากใน โรงแรมที่พักมองไม่เห็นพระปฐมเจดีย์ ต้อง เราออกไปชม เมื่อเช้าเราออกไปเวียนประทักษิณมาแล้วค่ะ ทานอาหารเช้ากันค่ะเมื่อเช้าซื้อมาจากตลาดที่นครปฐมนะคะ มี ไก่กระเทียมแล้วก็ อันนี้ กะหล่ำปี ผัดนะคะขนมชั้นแล้วก็เพื่อนให้ชมพู่มาลูกหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวทานข้าวเช้ากันนะคะ